ถึงจะ แต่คิดดูว่าเจวอนมันจะจบเร็วให้ไหมก่อน ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่า ความอวยของตัวเนี้ยมันมีไหม <laughs> ได้เล่นคนที่2นะตาแรกมาเจอกับใคร เจอกับวินเทอร์ อีโวนะ เขามีกันวิกด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เจวอนไม่กลัวกันวิก ถ้าเกิดว่า เกมอวยก็จะไม่กลัวกันวิก ชาร์จละ1ขั้นนะทุกคน ก็ skill ของตำนานเจวอนเนี่ยมันก็ เหมือนกับเจวอนไม่ใช่สิ skill ขององค์รัชทายาทเจวอนนะ มันก็เหมือนกับ skill เจวอนทุกอย่างเลยนะ แค่มีอะไร ป้องกันบังคับย้ายนะ แล้วก็ ป้องกัน การสร้าง landmark เพิ่มเหรอ ใช่ไหมที่เพิ่มเข้ามานะจากเจวอน เดี๋ยวนะเจวอนปกติมันก็มีนี่ใช่ไหม ลืมไปหมดแล้ว skill ไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคนตาเราละ ช่างมัน รู้แค่ว่าเรามีการขโมย marble กับการขังคุกก็พอนะ โอ้โห มีใบแดงด้วยอ่ะ ถ้าจะยากนะทุกคน เราจะ one turn ได้ไหม ถ้าเบิ้ลได้อีกรอบก็มีโอกาสสูงนะ โอ้โห ดูมันทอย จะเอาอะไรไปชนะ เขามีการป้องกันบังคับย้ายนะ เจวอนตัวนี้ 2 ครั้งในตัวนะ 90% ก็เปอร์เซ็นต์สูง อันนี้เราใส่หมวกหุ่นไล่กามาด้วยนะ กันเผื่อเขามีทาสีไง กันทาสีเราจะได้สาบเขา โอเคเขามาน่าจะมาตัดเมือง เอาไม่ตัดหรอ ไม่ตัดนะทุกคน เขาจะโจมตีเรา ก็ไม่น่ารอด โอ้โห หมวก เดียว 90% พี่ ยอมเลยได้ไหมเนี่ย 90% จริงไหมนี่ ฮะ โอ้ย เหนื่อยนะทุกคน เล่นตัวนี้ นอกจากลุ้นชาร์จบนหัว ลุ้นพื้นที่ดวงจันทร์แล้วก็ยังจะมาลุ้น skill ป้องกันอื่นๆอีกนะ เขาไม่เบิ้ลให้เราด้วยนะทุกคน เขาเหมือนจะ แล้วการเอฟเฟกต์อันตรายเรามีใช่ไหม การเอฟเฟกต์อันตราย 70% น้ำตาจะไหล มากันอะไรตอนนี้ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย แค่วินเทอร์เองนะ เราต้องไป recharge นะทุกคน turn หน้า ขอไป recharge ก่อน ไม่งั้นไม่รอด เราทอยเบิ้ลไม่ได้ด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะใช้เอฟเฟกต์ดวงจันทร์ไม่ได้ โดนทำลายเต่าไป เพราะอะไร เพราะการ debuff มันไม่ออก ไม่ recharge ให้ด้วยนะ เราเหลือหมวก2ครั้งนะ วินเทอร์เขามีกับดักสปริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ตกหลุม ตกเกาะร้างได้สบายนะ ถึงเราจะมีเนรเทศก็ตาม เขาไม่กลัว ใช่ไหม มีเนรเทศจากบัฟนะ มีทุกอย่าง มีเยอะมากนะ กันเยอะมาก แต่ไม่ออก กันดูด 40 ของเรานะ หมวกมันก็ไม่ออกอีกแล้วนะทุกคน ดีนะที่มันไม่มีบัตรเชิญเนี่ย ไม่งั้นตายละ หมวก น้ำตาไหล <laughs> เอาอะไรไปรอด เบิ้ลต่อ เบิ้ลต่อ อาจจะดูด โอเค ดีนะที่ดูดเขาไม่ออก แล้วเราก็ไม่ชาร์จด้วยนะ เมื่อกี้เขาเบิ้ลใช่ไหม เราไม่ชาร์จดวงจันทร์ ก็สมควรแล้วแหละที่ไม่มีใครเล่นมันนะ เจวอน อ๋อป้องกันอีกแล้วนะทุกคน หมวกมันไม่ออกให้เลยอะ โอ้โห ทอยหน้าหลังก็ไม่ออก เดี๋ยวนะ เราโดนทำลายเต่าเหรอ รีชาร์จให้หน่อยได้ไหม โอเค รีชาร์จนะทุกคน เฮ้ย เหนื่อย เราโดนทำลายเต่าตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้คล้ายๆว่าเต่าเราหายแล้วนะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วว่า ทำอะไรไม่ได้ วินเทอร์ เขาไม่ทอยเบิ้ลให้เราเลยนะทุกคน เขากลัวเราจะชาร์จเต็มใช่ไหม ถ้าโดนดูดคราวนี้ก็ โอ้โห 90% อะไรเนี่ย โอ้ย คราวนี้มาเจอเจ้าแม่สายวิกนะ แบมบิน่า เรามีกันทุกอย่างเลยนะ มีกันทุกอย่างเลย เมื่อกี้ไม่ออก ไม่มีอะไรออก ได้ทอยคนแรกบ้างนะทุกคน ชาร์จดวงจันทร์มันก็ 80% นะ แล้วก็นั่นแหละนะ ไปหวังอะไรมันมากไม่ได้นะ เมื่อกี้ป้องกัน 90% ยังทะลุเป็นว่าเล่นเลย เขามีการวิกด้วยนะ ถ้าเราทำคอมโบไม่ได้ก็น่าจะแย่นะ โอเค เบิ้ล 12 ไปนะ พยายามกระจายเมืองแล้วกัน ไม่รู้จะเล่นยังไงละ เรามีออกก่ออยู่นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นออกก่อ <laughs> มันจะออกไหมเนี่ย 65 โอ้ย เหนื่อย ใช่ไหม อ้าว ไม่มีออกก่อนเหรอ อะไรวะ ดูผิดเหรอเนี่ย เราจะไปหาออฟออกก่อนมาจากไหนเนี่ย เราเปลี่ยนจี้อะไรไป อ๋อ เราเปลี่ยนเราจี้กันวิกมานะทุกคน ออกกล่องมันก็เลยหาย แล้วก็ไม่ดูก่อนด้วยนะ เราชาร์จเต็มแล้วนะทุกคน ถ้าแบมบีน่าจบไม่ได้ ก็เสร็จเรา ยกเลิกการสร้างแลนด์มาร์คของเราออกนะ 70% ออกแล้ว1ครั้ง ถอยหลังมานะแบมบีน่าตกเกาะร้าง ยังไง กันผุดแลนด์มาร์คอีกนะทุกคน รอบที่2 วาร์ปอีก ในประเทศอีกนะ ผุดแล้วนะทุกคน เพราะว่าการผุดเราไม่ออก น่าจะชนะแล้วนะ เพราะว่าเขาทอยเบิ้ลให้ มา เราเปลี่ยนเอา แพ็กสวิตดับเบิลวิงออกแล้วนะ เอาเป็นอะไรมา จัดเซตมั่วๆอีกแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะชนะไหม มาแล้ว ตัว top tier 1ของเซิร์ฟ การวาร์ปเริ่ม turn หมวกหุ่นไล่กา ออฟยกเลิกเรียก แปนเนรเทศ รองเท้ากักขัง แล้วก็กัน debuff อย่างโหด จะเอาอะไรไปชนะเนี่ยพี่ คือถ้าเราชาร์จดีก็มีสิทธิ์ชนะ แต่ถ้าชาร์จไม่ดีก็เตรียมตัว bye bye เจอเดทก็ดีนะทุกคน เราจะได้ทดลอง skill ป้องกันขโมย marble 2ครั้งของเรา แต่มัน2ครั้งไง จะไปหวังอะไรกับการขโมย marble 2ครั้ง ไม่ต้องหวังนะ เราไม่ชอบอันนี้เนรเทศ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันชอบสร้างแลนด์มาร์คให้อ่ะ เรากลัวแบบถ้าเขามีโดนผุดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะผุดกันเราได้นะ แต่มันก็ดีนะ โดนเนรเทศ เดี๋ยวเอาออกจากเกาะร้างก่อนเผื่อเราไปตกนะทุกคน วาร์ปไม่ได้ละ ขอเบิ้ลอีกรอบได้ไหม ชาร์จด้วยนะ โอเคชาร์จนะทุกคน ออกเกาะ 85 โอเค นึกว่าออกเกาะ 85 จะไม่ออก โอเค ชาร์จไหม ชาร์จ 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 นี่อ่ะ เห็นไหม คือถ้า combo มันออกดี skill ออกดีอ่ะ แล้วก็ win one turn ได้นะ แต่มันไม่ออกไง โอกาสน้อยนะที่จะเห็น อันนี้คือเป็นบุญตามากเลยนะ โอ้โห เจอทุกตัว เจอครบเครื่อง ตัวตึง เจอเทพีไนกี้นะทุกคน แต่เขาไม่ใช่ตัวใหม่ใช่ไหม เป็นตัวตำนาน ปาดาบเขาก็เปอร์เซ็นต์สูงนะ ถ้าเกิดว่าเราจบไม่ได้นี่ มีโอกาสเหมือนกันนะ ก็ไนกี้มี skill ขังกรงใช่ไหม แล้วเราก็มี buff อยู่นะ เป็น skill กันขังกรง มาดูกันว่ามันจะออกดีไหม บักเจวอน อ่ะ ถอยมาข้างหลัง โอเค เขาไม่มีเนรเทศเหรอ เดี๋ยวนะ กันวิกก็ไม่มีเหรอ โอเคนะ ถือว่าดีนะทุกคน ที่เขาไม่มีอะไรเลย แต่เราต้องเบิ้ลให้ได้ โอ้ย ทำไมไม่เบิ้ล มันเป็นแบบนี้แหละ ขอเนรเทศ ไม่ใช่ ตายห่าดิ วาร์ปมาตรงเนี้ย แพ้นะทุกคน ไม่น่าจะรอด เอาอะไรมารอด คือการเบิ้ลเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะควรกดคู่ขี้ดีไหมนะ ขังกงเขาออกไหมเนี่ย ถ้าเรากดคู่ขี้แล้วมันเบิ้ลอ่ะ มันก็ดีไง แต่ถ้าเราไม่กดอ่ะ แล้วมันไม่เบิ้ลอ่ะ อันนี้แย่นะ อันนี้เป็น skill อะไรอ่ะ การบังคับย้ายนะทุกคน การบังคับย้าย โอเค เขากลับ อ้าว ตกเมืองใครอ่ะ เมืองเราเหรอ ทำไม เราไม่มีทาสีนะทุกคน ต้องพึ่ง skill ตัวเองอย่างเดียวอ่ะ ยังไง การขังกงหมดแล้วเหรอ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน เพราะว่า skill มันเยอะอ่ะ <laughs> อ่ะ เมืองแพงมากด้วยนะ มีอันนี้จี้แจกฟรี คาถาเวท โอเค ตาเราแล้ว จะกดดีไหมเนี่ย คู่ขี้เนี่ย เรามีออฟเบิลไหม ไม่มีเนาะ อ่ะ กดไปเลยนะ เบิ้ล12 อ่ะ ตอนนี้ชาร์จ3แล้ว ขอให้พื้นที่ดวงจันทร์ติด โอเค ติดดีนะ เบิ้ล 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 ชาร์จ เบิ้ลนะทุกคน แต่ว่าไม่ชาร์จ ไม่ดีชาร์จด้วยนะ โอ้โห เบิ้ล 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 ชาร์จ ชาร์จ โอเค เรียบร้อย ชนะนะทุกคน รำคาญเสียงเวลามัน <laughs> ผุดแลนด์มาร์คพร้อมกันน่ะ เราว่าคงไม่ถึง win 9หรอกนะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวก็เจอตัวโหด เจอไนกี้อีกนะทุกคน เขามีการวีคลาตัวเนี้ย มีโยนระเบิด มีบัตรเชิญ drop แล้วก็มี เกาะลอยฟ้าหลุมดำ เขาได้เล่นคนแรกนะ ก็อาจจะเป็นปัญหาถ้าเกิดว่าเขาวางเมืองดี อันเนี้ยก็ยากนิดหน่อย แถมเขามีอะไร เขามีการทาสีด้วยนะ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะแย่นะทุกคน ถ้าเกิดว่าไนกี้เขาเล่นดีเนี่ย เขาจะ วางเมืองกันเราไว้ทั้งหมดเลย ไม่ให้เรา สร้าง ไม่ใช่สิ ไม่ให้เราป้ายสีได้ อันนี้ก็จะแย่นะ เพราะว่าเขามีการทาสี แล้วก็มีพื้นที่บริสุทธิ์อีก โหดแท้พี่ ถอยไม่เบิ้ลนะทุกคน เขาจะใช้วาร์ปไหม วาร์ปแต่ในประเทศเราไม่ออก ถือว่าเป็นเรื่องดีไหม ก็อาจจะดี <laughs> เขามีในประเทศไหม ไม่มีในประเทศนะ ได้อยู่ แต่ค้อนเราอย่าไปมั่วได้ไหม นี่ไงค้อนชอบไปมั่วนะทุกคน เบิ้ล12ขอแค่ชาร์จอีกชาร์จเดียวนะทุกคน โอเคชาร์จ โอเคเรียบร้อยนะ เยี่ยม อ้าว อ๋อ ตกหลุมดำ <laughs> นึกว่าตัวเจวอนเป็นอะไรนะ โอเค win ที่4คิดว่า win ที่5เราจะเจอตัวอะไร เดทไหม อย่าเรียกร้องหามัน <laughs> อย่าเรียกร้องหามัน อย่าเจอเดท win 5นี่น่าจะยากนะ เพราะว่ามันเป็น win ที่ได้เพชรอ่ะเนาะ เขาก็ต้องเอาตัวโหดๆมาให้เราเจอแถมสุ่มนานด้วยเนี่ย โอ้โห เจอตัวใหม่เลย <laughs> ก็เจอตัวใหม่ไปเลยสิครับ เขาไม่มีชาร์จโลซูเปอร์ใช่ไหม เขาไม่ได้เติมนะทุกคน เขาไม่ได้เติมอัญมณี เราได้เล่นคนแรกด้วยประเด็น ถ้าเกิดว่าเราจบไม่ได้นี่มีสิทธิ์แพ้สูงนะ ทำยังไงดี เขามีการวิกด้วยนะทุกคน ก็ยาก ยากมากอะ ถ้าเราจบไม่ได้ใน turn นี้ มีสิทธิ์แพ้ แพ้สูงมาก <laughs> เราไม่มีชาร์จโลดด้วยนะ ประเด็น ต้องจบให้ได้ภายใน turn นี้ ก็คือต้องถอยเบิ้ลๆ สวยแล้ว เราไม่สร้างอันนั้นดีกว่านะ เราไม่ใช้ค้อน teleport สร้างดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเขามีโดนผุด แล้วก็ลืมตัว ไม่เป็นไร ไม่น่ารอดละ โอเค ว้าวหัวมุม ทำยังไงถึงจะรอด ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าไม่รอดแน่นอน <laughs> ก็เป็นตัวใหม่ไง ให้เขาไปแล้วกัน ดาบ 95% จะไม่ออกก็มันจะแปลกๆ การบังคับย้ายนะทุกคน เราจะรอดไหมเนี่ย การขังคุกออกไหม มีออฟดูดด้วยนะ โหดนะเนี่ย การบังคับย้ายเราหมดละ แล้วก็ไปเลยจ้า ไปเลย เชิญครั้งเดียวก็ไปเลย หมวกไม่กัน หมวกไทเทเนียมไม่กันให้นะทุกคน หรือว่ามันทับกันแล้วก็ไม่กันให้เหรอ ใช่ไหม กูก็ได้วะ แต่ก็ไม่น่าจะรอดนะทุกคน เขายังไม่ได้ทอยเลยอะ เอาอะไรไปรอดเจวอน โอ้โห มันทับกันเหรอ มันถึงไม่กันอะทุกคน เราควรใส่หมวกอะไรมา หมวกชาร์จโล่เหรอ ก็ มาลุ้นกันว่าเราจะได้5วินหรือเราจะจบแค่นี้ เราไปเปลี่ยนเอาหมวกอาร์คชิลมาแล้วนะ น่าจะต้องเพิ่มความถึกให้เจวอน คือเราไม่รู้ว่า skill หมวกใน buff กับ skill เอ้ยไม่ใช่ skill หมวกในตัวกับ skill หมวกในอันนี้มันทับกันไหม เจอไนกี้นะทุกคน แต่ว่าเราได้ทอยคน2 โอ้โห เขาก็โหดนะ เขาเป็น costume ด้วยอะ ตำนาน เอาอะไรไปรอดล่ะ มีการระบายสีอีก เขาวางเมืองดีๆ แล้วก็แพ้เลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเยอะ หรือว่าเราจะจบลูกกวาด โอ้ย สภาพตัวเจวอนแบบนี้จบลูกกวาดไม่ได้หรอก อ่ะ เขาไปเก็บดาบนะ เอาใหญ่เลยนะ ได้ทีเอาใหญ่เลย พอไม่มีคนเล่นเอลลินแล้ว คนเล่นเดทก็เยอะขึ้นนะทุกคน ตอนเจอเอลลินนี่เออเหอ เงียบหายเลย เอาอะไรไปล่อทุกคน เขามีการทาสี คือเขาเหมือนรู้ว่าเราจะเล่นเจวอนอะ <laughs> เขาวางเมืองทุกลายเลยนะคนนี้ เล่นเป็นมาก วางแบบไม่ให้เราจบได้นะ น่ากลัวนะ ลูกกวาดทองก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้จะชนะยังไง ทุกคนเราจะชนะยังไง แล้วเดี๋ยวนะ เขาทอยเบิ้ลกี่รอบ เราเพิ่งชาร์จแค่ครั้งเดียวเองเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย เบิ้ล2 โอ้โห มันไม่ชาร์จเลยอ่ะ มันไม่ชาร์จเลย ออกกอ 85 ออกกอ85 อยากจะร้องไห้ ยอมยอมเขาไปเถอะนะทุกคน ดีแล้วแหละที่ทุกคนไม่ทำตัวนี้มานะ อย่าไปทำเลยอีตัวเนี้ย ทำไปก็งั้นๆน่ะ มันไม่มีอะไร เปอร์เซ็นต์สูงซะเปล่า ไร้ประโยชน์นะ เอาไว้เล่นเก็บแจขำๆแล้วกัน <laughs> กันทุกอย่างออกทุกอย่าง เนี่ยเห็นไหมถ้าเขาวางเมืองปิดแบบนี้แล้วมีการทาสีแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะ หมดยัง ตายยัง พอใจยัง กันดีบัฟเขามีสาบดีขนาดที่เขาไม่มีสาบ แต่แค่นี้ก็จะไม่รอดละ โอเคยอมนะทุกคน น่าจะประมาณนี้ติดเอฟเฟกต์ด้วยติดไหม โอเคป้องกันเอฟเฟกต์แต่ไม่รอดแล้วแหละเขาปาดาบเขาอะไรก็ <laughs> อย่าหาทำแค่นั้นแหละบอกแค่นี้